จ้ามื้อนี้กินข้าวปุ้นมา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  กินข้าวปุ้นบ่จ้าข้าวปุ้นฮ้อนๆกับจุ๋มศรีเด้อจ้า กินข้าวปุ้นบ่จ้ามื้อเนี่ยมามามาข้าวปุ้นแซ่บๆกับกันจ้ามื้อเนี่ย แซ่บๆกับกันจ้าข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้ข้าวปุ้นจุ๋มศรีพากินข้าวปุ้นจ้า นะคะ สวัสดีค่ะพบกับจุ๋มศรีพาแซ่บเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กะสิมากินอีหยังให้กินมึง ยังคะข้าวปุ้นจ้ะข้าวปุ้นน้ำยาปลา มื้อนี้บ่มีตีนไก่เด้อค่ะเด้อใส่แต่ลูกชิ้นจ้ะ กับผักข้างล่างหลายๆมามามา ลงมือกันเลยจ้ะ คนกันเด้ออันดับแรก โอ้ย น้ำส่งหน่อยแท้เนาะบัดเนี่ย ตัวนะ จานใหญ่ปานนี้จุ่มกินหมดเด้อค่ะเด้อ จุ่มศรีกินหมดจ้ะ พันผักหลายๆพุ่นนะ สดน้ำก่อน แก้มผักชีลาว ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อ บ้านเฮาก็ฮู้อยู่เด้อจ้ะเด้อว่าข้าวปุ้นนี่ต้องกินด้วยมือจ้ะถึงสิแซ่บ ใบมะกรูดตาม มาพริกตาม กระเด็นกระดอน บ้วนผักครับบ้วนผัก เสียดายบ่มีตีนจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำก็ได้ ใบมะกรูด ลูกโดด คิดฮอดบ้านเฮาจังเสียไปกินอยู่ข้างๆทาง ก็สิแซ่บ ตัวผักหลายๆเด้อ มามา กินลูกโดดเข้าไปเมื่อกี้นี่แสบท้องยาวๆ ผักชีลาวสดๆ
What? No? I said come on. It's the 7 250. I don't get what it's like.
แซ่บ ลูกโดด เผ็ด รูดผักกิน สะใจ